ชุบชีวิตลานจอดรถเก่า สร้างคุณค่าใหม่ด้วยแนวคิด Adaptive Reuse ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดของสถาปัตยกรรม อาจซ่อนอยู่ในพื้นที่เก่าที่ไม่มีใครมองเห็น อย่างลานจอดรถบนชั้น 3 ของห้าง Emporium ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ จนกระทั่งมันถูกตีความใหม่ให้กลายเป็น Friend Friends Life Friendly Store ร้านค้ารูปแบบใหม่ที่ตั้งคำถามอย่างลึกซึ้งว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของชีวิตที่ดี โดยแนวคิดทั้งหมดเริ่มต้นจากโจทย์ที่ไม่ใช่ยอดขาย แต่คือคุณภาพของความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สวนกระแสมากในการสร้าง commercial ในยุคนี้ ผ่านการใช้สถาปัตยกรรมเป็นเครื่องมือในการปลุกชีวิตพื้นที่ทิ้งร้าง ให้กลายเป็น Second Life Space ที่เชื่อมโยงความทรงจำเดิมกับความต้องการใหม่ในปัจจุบัน ทีมผู้ออกแบบ BUG Studio ได้บอกเล่าถึงแนวคิด Abandon Context หรือพื้นที่ที่ไม่มีใครเลือก ว่าพวกเขาได้เปลี่ยนมุมมองใหม่ให้พื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของความน่าสนใจของเรื่องราว ทั้งพื้นผิวคอนกรีตเปลือย เสาเก่า โครงสร้างที่ไม่ได้แต่งเติม กลายเป็นฉากหลังที่ให้แสงกับธรรมชาติที่เจาะเข้ามาอย่างตั้งใจ เปลี่ยนบรรยากาศภาพจำของลานจอดรถให้กลายเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นและเป็นมิตรได้ การตีความ Life Friendly Store จึงกลายเป็นการออกแบบพื้นที่ที่ให้ความรู้สึก warm homey friendly โดยเน้นฟังก์ชันแบบไฮบริดที่เปิดรับกิจกรรมหลากหลาย ตั้งแต่ร้านค้า โซนพักผ่อน คาเฟ่ ไปจนถึงมุมพูดคุยที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างผู้คน โดยผู้ใช้งานหลักอย่างกลุ่ม Modern Housekeeper หรือแม่บ้านยุคใหม่ สามารถเข้ามาใช้เวลาได้อย่างมีความสุข พวกเขา enjoy กับการทำอาหารทานเอง สนุกกับการทำความสะอาด จัดบ้านให้เป็นระเบียบ และมองว่าสิ่งเหล่านี้คือความสุขอย่างหนึ่ง จึงอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนจุดแวะพักที่พวกเขาสามารถเลือกซื้อของดีๆ หรือแค่นั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะครับ และในเชิงการออกแบบที่นี่น่าจะเป็นโปรเจกต์เดียวที่ใช้แสง sunrise ธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะกว่างานห้างปกติ มีการเจาะช่องเปิดเพื่อดึงแสงธรรมชาติยามเช้าเข้ามา เปลี่ยนความรู้สึกของลานจอดรถที่มืดทึบให้สว่างและมีชีวิตชีวา รวมถึงการปรับพื้นที่ให้มี Facilities ที่จำเป็นสำหรับฟังก์ชันใหม่ อย่างการปรับปรุงระบบไฟและแอร์ใหม่ให้เหมาะสมกับขนาดพื้นที่ ซึ่งเป็นงานที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่มันสำคัญมากเลยนะครับในการสร้างพื้นที่นี้ให้สมบูรณ์ ซึ่ง Friend Friend ที่พัฒนาพื้นที่จากแนวคิด Adaptive Reuse ปรับของเก่าเล่าเรื่องใหม่ ได้พิสูจน์แล้วว่าสถาปัตยกรรมสามารถซ่อมแซมพื้นที่ และเยียวยาความสัมพันธ์ที่ถูกละเลยได้จริง